เฮ้ยตัวนี้เหรอ เฮ้ยตัวนี้เล่นได้เหรอเฮ้ยทำเป็นเล่นไป เฮ้ยพูดจริงดิหมากโคตรดีเลยของโคตรดีอะครับรายการเปิดอย่างเซียน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับช่องหมากรุกไทยครับว่าผู้ใฝ่รู้กันอีกเช่นเคยวันหยุดสุดหรรษาหยุดกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับตอนที่มาดูคลิปนี้แต่รู้ว่าผมเนี่ยหยุดแล้วก็ว่างเหลือเกินผมมานั่งคิดนะครับนอนก่ายหน้าผากคิดแล้วคิดอีกเอ๊ะเราจะทำคอนเทนต์อะไรที่เกี่ยวกับหมากรุกไทยแล้วคนเนี่ยอาจจะชอบ โดยส่วนตัวผมแหละชอบ หลักๆคือตำนองนี้นะคุณผู้ชม ก็ออกมาเป็นรายการนี้ครับ รายการเปิดอย่างเซียนนะ รายการเปิดอย่างเซียนนะคุณผู้ชมชื่อรายการก็กินไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ
พี่เป็นคนเปิด
รายการเปิดอย่างเซียนมันเป็นภาคแยกเป็นภาค spin-off ของรายการหมากเด็ดแต้มเซียนนะหมากเด็ดแต้มเซียนมันคือรายการที่เราเอาบันทึกเกมมันๆนะด้วยความคิดเห็นผมนะที่มันมันๆเนี่ยผมชอบเกมนี้ว่ะคุณผู้ชมชอบอย่างนั้นชอบอย่างนี้เอามาวิเคราะห์มา รีรันให้คุณผู้ชมได้ดูกันอันนี้คือรายการหมากเด็ดแต้มเซียนแต่รายการเปิดอย่างเซียนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเห็นหมากด้วยว่าโอ้โห แม่เจ้าหมากโคตรดีเลยของโคตรดีครับอยากจะเอาไปประยุกต์ใช้บ้างนี่ครับรายการนี้คือคำตอบให้กับคุณผู้ชมครับมันคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยที่ดูก็เอาไปฝึกกันเองไปเติมน้ำร้อนกันเองนะครับไม่ใช่รายการอาหารพร้อมเสิร์ฟนะแต่เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสำหรับรายการนี้นะครับ10 คนดูอาจจะได้คำตอบที่ไม่เหมือนกันแต่คำตอบที่ใช่สำหรับคุณ ก็ต้องไปค้นหากันด้วยตัวเองผมว่ารายการแบบนี้มันมีเสน่ห์มันเหมือนตำราพวก20 กว่าปีก่อน เกมนี้มันเป็นเกมที่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยได้ดูหมากเด็ดแต้มเซียน EP ล่าสุดอ่ะคนที่มาดูทีหลังก็เอียงว่า EP ล่าสุดคือมันเป็น EP ที่เซียนหนูทองเนี่ยเขาได้เดินหมากรุกในเว็บไซต์ไทยวีจีแล้วคือแกเดินดีมากแกเอาม้าโยงขวาไปตีม้าเทียมซึ่งมันเป็นท่อนแยกที่ผมแบบสุด Amazing แล้วก็ไม่เจอมาก่อนไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ เกมนี้นะครับเซียนหนูทองเนี่ยเป็นหมากฝ่ายสีขาวส่วนสีดำเนี่ยก็จะเป็นเซียนหมากจากเดี๋ยวจะ playok จะ playok ไม่ใช่จากเว็บไซต์ไทยบีจีนะเว็บไซต์ไทยบีจีเนี่ยตอนนี้ก็ได้ปิดการให้บริการไปแล้วนะครับก็เจ๊งไปหลายปีก่อนละ คือคนเล่นค่อนข้างน้อยครับเดี๋ยวนี้เนี่ยคนมากองกันอยู่ที่ playok ค่อนข้างเยอะนะในตาเดินแรกเซียนหนูทองแกเดินโคนขึ้นมาแล้วครับแล้วฝั่งตรงข้ามก็เดินโคนมาเช่นกันครับเนี่ยสามตาแรกเนี่ยเขาเดินก็อยู่อย่างเงี้ยโคนม้าเม็ดเม็ดม้าโคนม้าโคนเม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำไมเขาถึงชอบเดินกันอย่างนี้นะเมื่อสมัยสัก10 ปี 20 ปีก่อนนะเพราะว่าแผงหน้าคุณเห็นแผงหน้าไหมแผงหน้ามันแน่นปึ๊กเลยครับนี่ฮะ โอ้โหแน่นปึ๊กเลยแผงหน้าเนี่ยยกม้ามาขโมยดูครับหน้าสั่นเลยฮะกินอะไรไม่ได้เลยฮะเนี่ย มันช่างแน่นซะเหลือเกิน เนี่ยครับคือเสน่ห์ของการเปิดแผงหลังก่อนนะ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับว่าคุณผู้ชมชอบเปิดแผงหน้าก่อนหรือเปิดแผงหลังก่อน แต่คลิปนี้นะครับเรามาดูวิธีการเปิดแผงหลังของเซียนหนูทองครับ จังหวะนี้ครับเซียนหนูทองเนี่ยเขาใช้เบี้ยขึ้นมาเนาะ ใช้เบี้ยขึ้นมาครับพร้อมที่จะมาเปิดฉากจู่โจมเป็น หมากม้าโยงขวานะฮะ สำหรับสีดำเนี่ยแกก็เดินเบี้ยลงมาเหมือนกันแต่เป็นเบี้ยหน้าเม็ด เซียนหนูทองเนี่ยใช้ม้าขึ้นนะครับ และสีดำใช้เม็ดขึ้น สีดำเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเซียนที่แบบมีอายุแล้วอ่ะเพราะว่าหมากโบราณเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเดินเบี้ยหน้าเม็ดขึ้นมาก่อนแล้วก็เอาเม็ดขึ้นมายึดนะแต่ในสมัยนี้นะครับคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องที่หาได้ค่อนข้างยาก ในบันทึกเกมแข่งขันนะถ้าคุณผู้ชมเจอคุณผู้ชมมาบอกผมด้วยแล้วกันหาได้ค่อนข้างได้น้อยครับเพราะว่ามันจะเสียเบี้ยสูงอะเดี๋ยวนี้แต้มเบี้ยสูงเนี่ยมันกำลังมาแรงแซงทางโค้งในสนามแข่งขันก็มีให้เล่นกันแบบให้พรึบแหละครับคุณผู้ชมเบี้ยสูงแต้มใหม่แต่วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเบี้ยสูงแต้มใหม่นะ คือจะมาพูดให้ฟังว่าเบี้ยสูงมันก็กำลังมานะแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะเกรงกลัวกันบ้างในการแทงเบี้ยสูงนะเพราะว่ามันมีท่าแก้อยู่แต่จังหวะนี้ครับมันเป็นเรื่องที่แน่นอนมากสีดำเนี่ยยกม้ามาตั้งรับเป็นม้าเทียมผมไม่รู้นะครับว่าตรงนี้เนี่ยถูกบีบให้ขึ้นม้าเทียมหรือเจตจำนงเนี่ยอยากจะขึ้นม้าเทียมอยู่แล้ว แต่เหมือนถูกบีบให้เล่นม้าเทียมยังไงก็ไม่รู้นะ จังหวะนี้ขึ้นม้าเทียมมาเพื่อป้องกันเบี้ยตรงกลางกระดานนะครับ พอยกม้ามาป้องกันเสร็จใช่ไหมเซียนหนูทองมาแล้วครับ เม็ดไหลขึ้นมาฮะ แล้วก็ใช้โคนขึ้นมาต่างฝ่ายต่างเดินโคนนะฮะ แต่ปกติเนี่ยเวลาที่ตีหมากม้าเทียมนะถ้าเป็นครูบาอาจารย์ผมเขาก็จะบอกว่านี่เดินเป็นโคนเทียมนะครับมันจะได้ ตีได้แบบเต็ม steam เลยอะไรเงี้ยแต่ ตาเดินนี้ครับเซียนหนูทองเดินโคนผูกซึ่งผมว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะเดี๋ยวคุณดูต่อไปว่าเพราะอะไรนะสีดำค่อยๆตบขุนนะครับไม่ค่อยเคยเห็นในการแข่งขันนะ เซียนหนูทองตบเบี้ยขึ้นมาเลยทันทีอะ ส่วนใหญ่ที่เป็นหมากแข่งนะคุณผู้ชม หมากแข่งจะไม่เหมือนกับหมากออนไลน์ หมากแข่งเนี่ยคุณผู้ชมมันจะเป็นหมากที่ เขาจะไม่ยอม เสียเปรียบด้านซ้ายมือหรือด้านขวามือเลยคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมดูในกระดานนะครับด้านซ้ายมือด้านตรงนี้ใช่ไหมเขาจะไม่ยอมเสียเปรียบเลยนะด้านขวามือก็จะไม่ยอมเสียเปรียบคือพยายามเดินชิงกันให้ได้ครับเพราะถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งเสียเปรียบขึ้นมานะอีกฝั่งมันได้เปรียบแล้วมันจะไหลยาวมากยุคนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนคือสมัยก่อนสัก 10-20 ปีก่อนมันยังพอพลิกกันได้เดี๋ยวนี้นะครับถ้าจะมาถามหาปลูกสวนพริกโอ้โหผมว่ายากมากครับคุณผู้ชมอาจจะมีแบบพลิกชนะเป็นเสมอแพ้เป็นเสมออาจจะมีแต่ส่วนใหญ่นะครับแพ้ พลาดมานิดนึงนี่คือโอ้โหเจ็บแล้วจบเลยฮะ จังหวะนี้เนี่ยดำเดินขุนมาไม่ยอมแบบทำอะไรไม่ยอมเปิดเบี้ยทำให้เซียนหนูทองเนี่ยเปิด3เบี้ยขึ้นมานะครับคุณผู้ชม เปิด3เบี้ยมาในลักษณะนี้ซึ่งสีดำเนี่ยเดินได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากเช่นไปเดินตัวนี้นะผมเชื่อว่าถ้าเดินตัวนี้เนี่ย ทิ่มเบี้ยสูงได้อะมันก็เป็นแต้มที่พอๆกันแหละ อันนี้ก็อาจจะตบเรือหนีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ หรือแบบรับประทานเบี้ยก่อนเนี่ยใช้เบี้ยกินแล้วตบโป๊ะ ขึ้นขุนอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยมันก็เป็นทรงที่เล่นได้ซึ่งโคนตัวนี้ก็จะติดนะครับ คุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็ลองคอมเมนต์กันดูแล้วกันด้วยความคิดเห็นส่วนตัวนะนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับต้องลองเอาไปใช้กันดูนะ เนี่ยถ้าทีมเบี้ยตัวนี้ก็ขึ้นไปนะแต่ถ้าเป็นแต้ม AI อ่ะ AI มันแนะนำอะไรไปดูกันแล้วกันนะครับ AI เนี่ยมันแนะนำเบี้ยเฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ยตัวนี้เหรอ เฮ้ยตัวนี้เล่นได้เหรอเฮ้ยทำเป็นเล่นไป เฮ้ยพูดจริงดิ ถ้ากินตรงนี้อ่ะเกิดอะไรขึ้น F4 กิน G5 เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย เอาเบี้ยนอกไปเล่นเหรออันนี้ลองไปถอดกันดูนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยแต้มแบบนี้แต้มแบบนี้มันอะไรกันเนี่ย ตัวนี้กินอ่ะตัวนี้กินซิ มันดีเหรอวะ เฮ้ยมันดีเหรอ เฮ้ยดีเหรอเนี่ย ไม่ดีมั้ง <laughs> AI นี่ชอบทำให้ผมประหลาดใจอยู่เรื่อยนะครับชอบเดินอะไรที่แบบ <laughs> อย่างว่า แปลกๆนะครับแปลกๆแปลกๆเฮ้ยแต้มนี้มันอยู่ในท่อนแยกด้วย <laughs> เป็นเรื่องที่แปลกนะ ต้องมาลองเกลาๆกันดูอีกที ผมมีเดินโคนนะถ้าเดินโคนผมว่า แม่ เฮ้ยตัวนี้ก็ได้เหรอ ไหนดูสิ ถ้าหยิบม้ากินจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อกินตัวนี้กินตัวนี้ถ้าใช้โคนกิน ถ้าใช้โคนกินเป็นรองเลย ทิ่มเบี้ยเตะมาไล่โคนอ๋อโคนตายอ๋อประมาณนี้ เล่นยากอะเนี่ย เล่นยากเล่นยากพอตัวครับกินอ่ะถ้าเป็นธรรมดาผมก็กินนะฮะ แทงไล่เม็ดอะไรก็ว่าไปคือมันค่อนข้างเสียจังหวะไงเดี๋ยวโคนมายึดแล้วก็มาเล่นนะ ถามว่าสู้กันได้ไหมมันก็พอสู้กันได้ครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเดินก้ามปูไปตั้งแต่ต้นผมมองว่ามันบุกค่อนข้างยากเนี่ยเจอแทงริมมาเสร็จ เจ้าเลยบุกยากมากครับเพราะงั้นเซียนหนูทองครับใช้ จังหวะนี้ครับโดยพิสง3เบี้ย ถ้าเดินตัวนี้เนี่ยก็จะโดนแทงเบี้ยสูงอันนี้เป็นเรื่องที่ชิลมากอะ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาเดินอะไรนะ หลังจากที่เดิน3เบี้ย เซียนหมากไทยบีจีนะคุณผู้ชมเดินขุนขึ้นมาครับแล้วก็เซียนหนูทองครับไม่รอช้าเปิด4เบี้ยทันทีครับ3เบี้ยไม่พอ4เบี้ยฮะบุกมาให้มั่นใจลุ้นๆกันหน่อย สีดำแทงเบี้ยขึ้นมาครับทำไมต้องแทงตัวนี้เพื่อเป็นการดูครับว่าเซียนหนูทองจะเอาไงกับด้านซ้ายมือแต่ด้านซ้ายมือเซียนหนูทองบอกไม่แคร์ไม่สนใจเดินขุนขึ้นมาเลย เพราะว่าจะชิงจังหวะลงมือก่อนใช้เรือมากดแล้วก็โถมโจมตีหน้าขุนดำอะ แต่จังหวะนี้ครับดำเนี่ยใช้ยุทธวิธีในการที่อ้อมโลกไปหน่อยนะ คือขุนเนี่ยอยู่กลางกระดานนะครับแต่พยายามจะชิงเอาเปรียบเบี้ยไว้ก่อน ที่ด้านซ้ายมือของสีขาวนะเพื่อจะได้เปรียบหมากนะแต่จุดนี้นะครับ logic หลักของการเดินขุนดำมาแบบนี้เนี่ยเพราะว่าคงมั่นใจครับว่าสี่เบี้ยคงไม่พอที่จะเอาขุนดำลงอ่ะ เซียนหนูทองเอาจะไปเซียนนกกระจิบแล้วไม่ใช่เซียนหนูทองตาเนี้ยเซียนหนูทองเซียนหนูทองครับเนี่ยฮะตอกย้ำความมั่นใจด้วยการทิ่มเบี้ยเข้าไปทำลายหน้าขุนสีดำจุดนี้ครับสีดำเนี่ยใช้ยุทธวิธีในการที่ไม่กินแลกเนี่ยผมจะพยายามให้คุณผู้ชมมาโฟกัสแต้มนี้ดีกว่าเพราะแต้มนี้เราเจอกันในออนไลน์ค่อนข้างบ่อยหลังจากที่ผมเล่นนะโอ้โหเจอบ่อยมากแต่หลังจากนี้นะครับคุณผู้ชมผมบอกได้เลยครับว่าเจอรูป หมากของเซียนหนูทองผมแน่นอนนะกินตัดเข้าไปครับถ้าใช้ม้ากินนะคุณผู้ชมถ้าใช้ม้ากินนะ ทิ่มสูงตรงนี้ก็ได้นะดำยังเป็นรองอยู่เลยเนี่ย หรือแบบละเมียดละไมหน่อยไหมแทงเบี้ยไปนะ กินเข้าไปพัวตรงนี้กินพัว ตรงนี้โดนเบี้ยสูง <laughs> จะดีไหมวันนี้ ไม่น่า work ว่ะ ขออภัยอะแทงเบี้ยตัวนี้ไปน่าจะ work กว่าเนี่ยแทงไปเลยอยากแทงก็แทง คงไม่มีใครเอาม้ากินหรอกครับคุณผู้ชมลองเอาขุนกินไหมแบบห้าวๆนิดนึง ขุนกินผมว่าเบี้ยตัวนี้ work เพราะว่าถ้ากินตัดนะครับผมมีเอาม้ากินรุกอันนี้ผมถอดไว้ละถอยมาเสร็จตรงนี้ปุ๊บ กินเบี้ย เอาเบี้ยกินเบี้ยกินเบี้ยกินเสร็จ ม้าต่อนะเห็นไหมมาเป็นชุดมาเป็น combo set เลยอิ่มอร่อยแน่นอน ถ้าถอดอะไรผิดพลาดไปขออภัยด้วยกันคุณผู้ชม ลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้มา discuss กันอันนี้คือรายการบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะมันไม่ใช่รายการอาหารพร้อมเสิร์ฟ มันก็จะต้องมีการผิดพลาดและอาจจะต้องมาช่วยกันคิดค้นนะครับเพื่อให้ได้รูปหมากที่ดีมากยิ่งขึ้น แต่หลังจากที่ทำรายการแนวนี้มาไม่มีใครแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเลยนะเงียบกิ๊บ <laughs> มาคุยกันสักหน่อยก็ดีครับคุณผู้ชม กินนะครับตรงนี้ใช้ เบี้ยตัวนี้กินแต่กลางกระดานก็จะเป็นเบี้ยคู่ สีขาวค่อนข้างสวยนะเม็ดมายืนได้ด้วยคือเม็ดดำยืนไม่ได้เลย มันเป็นทางส่งมาหมดเลยถึงแม้โคนขาวจะไม่ได้ใช้แต่ในอนาคตเชื่อว่าปรับหมากมาได้ใช้แน่นอน เห็นไหมขุนกินไม่ดีในเกมจริงใช้โคนกินซึ่งเซียนหนูทองตบเรือมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับพอตบเรือมาแบบนี้เนี่ยบางที พูดตรงๆคือสีดำเดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาได้เอางงใช่ไหมเอางงกินกินกิน อันนี้อาจจะใช้โคนกินนะครับซึ่งสีขาวเอาม้าจับสมมุติเอาม้าจับ ตรงจุดนี้เอาเรือผูกได้เห็นไหม มันเดินกวนนะเนี่ยสีดำ ผมลองถอดดูแล้วคุณผู้ชมแต้มเนี้ยแหมผมว่าพี่หนูทองเดินช้าไปจังหวะนี้คือต่อให้ตบเรือมามันก็ไม่มีแต้มบุกอยู่ดีคือเก็ตไหมคุณผู้ชมหรืออาจจะเป็นจิตวิทยาก็ได้เพราะคงรู้อะฮะว่าสีดำอาจจะตบขุนหลบนะพอตบขุนหลบแบบนี้อ่ะเป็นไงก็ตามคลิปแต่คุณผู้ชมเนี่ยแทงเบี้ยไป พัวเนี่ยแต่มันจะง่ายกว่านั้นไหมถ้าเกิดไม่แทงไปตั้งแต่ต้นเลยนะกินกินเนี่ยเอาม้ากินพัวนี้ก็กินพัว เอาโคนกินใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็อาจจะ แทงเบี้ยขึ้นมาได้เลย ถ้าปักโคนก็กินเบี้ยฟรีนะต้องกินก่อน โคนต่อนะครับจุดนี้เนี่ยได้แท่นเม็ดชิวๆเพราะสีขาวชนะเพราะตัวเดียวคือเม็ดสีขาวได้เม็ดตรงนี้ยังไงก็ต้องกินออกถ้าถอยโคนก็เป็นรองเรื่อยๆฮะใช้ แบบโคนต่อก็ได้เม็ดขึ้นก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะ แต่จุดนี้นะถ้าใช้โคนกินนะคุณผู้ชมก็ยกม้าจับม้าจับก็ดีนะผมว่า ถ้าเกิดว่า เอาขุนผูกเนี่ยผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยโดนแทงเบี้ย เห็นไหมมันก็เป็นรองอยู่ดี ม้าจับก็ค่อนข้างดีนะ ตรงจุดนี้ก็แทงเบี้ยนะครับผมว่าผมชอบแต้มนี้นะ เนี่ย ตบเรือหลบ อะไรก็ว่านไปแล้วก็ อาจจะมีแทงโคนตรงนี้ยังได้ครับคุณผู้ชม แต่ต้องหาจังหวะดีๆ แทงโคนแล้วเม็ดมาเล่นกลางกระดานนี้ผมก็เป็นเรื่องที่ผมชอบเหมือนกัน จุดนี้พอไปเดินเรือเสร็จฝั่งตรงข้ามก็บ้าจี้เดินขุนหลบตามพอเดินขุนหลบตามเสร็จก็แทงเบี้ยครับก็แล้วกันนะ รู้สึกในเกมจริงจะใช้เอาม้ากินเนาะแล้วก็กินกิน จุดนี้เป็นจุดที่น่าเสียดายจุดหนึ่งนะผมเชื่อว่าถ้า ยกม้าจับก่อนใช่ไหมยกม้าจับเสร็จแล้วก็ ถึงเดินโคนมาผูกพอเดินโคนมาผูกเจอม้าฟาดนะครับแล้วก็เดินขุนขึ้นมาเนี่ยจุดเนี้ย น่าเสียดายนะไปเดินโคนน่าจะดีกว่าอย่างที่ผมถอดไว้ในรายการหมากเด็ดแต้มเซียน คือถ้าเอาเรือกดตรงนี้นะครับดำมันเอาม้าจับเบี้ยก่อนไงแล้วก็พอดิฟโคนใช่ไหม อันนี้เอาขุนหลบ แต่ถ้าเดินโคนไปเนี่ยโอ้โหรู้เรื่องครับถ้าเอาม้าลงมาอ่ะคุณผู้ชมอาจจะบอกเอ๊ะมันก็เหมือนกันนี่ว่า มันก็ไม่เหมือนนะอันเนี้ยเอาเม็ดจี้ได้ไงถ้าเขาเอาม้ากินโคนแล้วก็ เอาเม็ดถอยลงมากินคือม้าแลกโคนนะคุณผู้ชมคืออันเนี้ย สีขาวยังเหลืออาวุธระยะไกลไงแล้วเหลือแถมเหลือเม็ดแล้วเม็ดมายึดกลางกระดานได้ด้วยไงเห็นไหมฮะมันค่อนข้างต่างกันนะฮะ เนี่ยจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่าเอ้ยเล่นได้นะแสดงว่าการลอยเบี้ยขึ้นไปแล้วเม็ดไปเล่นเนี่ยคีย์หลักคือแบบต้องหาวิธีการลอยขึ้นไปแล้วก็เอาเม็ดไปเล่นไปยึดกลางกระดานให้ได้ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมกับรายการเปิดอย่างเซียน EP แรกผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะได้อะไรไป แบบว่าไม่มากก็น้อยนะครับและถ้าคุณผู้ชมชอบรายการนี้ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ให้ผมได้รู้กันด้วยนะว่าโอ้โหชอบมากเลยมันเป็นรายการที่สุดยอดมากเลยครับตั้งแต่มีวงการหมากรุกไทยอะไร <laughs> ประมาณนี้ไม่อันนี้ก็เกินไปก็แบบชอบอะไรก็ว่าชอบ ช่วยกันคอมเมนต์แล้วกันนะครับให้ผมได้รู้นะว่าเอ้ยคุณชอบรายการแนวนี้จริงๆนะผมก็จะได้โอ้ชอบทำมาอีกนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามถ้าสนใจหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียนหรือหนังสือหมากรุกไทยอื่นๆนะหนังสือม้ามังกรหรือคอร์สเรียนออนไลน์สามารถทักกันเข้ามาได้ใน LINE นะขึ้นมาตรงนี้ละ LINE หรือแอด LINE หมากรุกไทยก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องพูดได้แค่ว่าขออนุญาตชิ่งไปก่อนแล้วไปพบกันใหม่ใน EP หน้า บ๊ายบายครับทุกคน คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยมีปัญหาแบบผมไหมฮะเปิดม้าโยงขวาขึ้นไปเจอฝั่งตรงข้ามทิ่มสามเบี้ยมาแล้วเราไปต่อไม่เป็นเดินอะไรที่มันไม่ใช่สูตรไม่ใช่ทรง โอ้โห เละเทะทุกทีครับ